ลุกขึ้นมาจะได้บ่ฮู้ ใผไปอยู่แฮงเหลือเก่า เป๋นอย่างนั้น ต่างประเทศมันก็ต๋ายติ๊กๆ ญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นนี่มันกระโดดตึกก็นัก แล้วก็ไปเกาะ แล้วก็ไปแขวนคอกั๋นหลาย <coughs> มันเป๋นประเทศตี้เครียด แต่เดี๋ยวเนี่ยมันบ่ใจ้ว่าเฮาจะมารอดย้อนยา ย้อนวัคซีนอย่างเดียวเนี่ย แต่ว่าเฮาจะรอดย้อนเฮาร่วมมือร่วมใจ๋กั๋น รอดย้อนว่าเฮามีสติกั๋น บ่ประมาทลาสา รอดย้อนศีลย้อนธรรมเนี่ย จะเป๋นหลักเป๋นแหล่งเป๋นแก๋น ยึดแก๋งก๋างหื้อเฮา หื้อเฮามีสติ บ่ประมาทลาสา ไปเล่นไปม่วนจ๋นลืมเนื้อลืมตั๋ว จ๋นว่าผิดว่าเถียงกั๋น ลืมภัยอันตรายตี้จะมานี่ หื้อเฮาฮักกั๋นแปงกั๋น อย่างกำพระเจ้าเปิ้นว่า อย่างครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นว่า ก็มือก็นิ้วมันก็บ่ได้เต้ากั๋น คนต่ำคนสูง คนดีคนลวกคนบ่ลวก คนมีหน้ามีต๋า คนบ่มีหน้ามีต๋า แต่ว่าถ้าเฮาจ้วยกั๋นก้ำกั๋นนี่มันก็ก๋ำกั๋นอยู่ แปงกั๋นอยู่นี่ มันก็จะผสานกลมเกลียวกั๋นหมดเนาะ รองก็ว่า เปิ้นว่าเครือข่ายทางสังคมเนี่ย โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย ดีตี้สุด บ่ใจ้โซเชียล <laughs> เฟซบุ๊กอย่างเดียวมันด่ากั๋นตึงวัน แต่ว่าเครือข่ายทางสังคมบ้านเฮาเนี่ย มีผักก็มาสู่กั๋น มีกำกิ๋นก็มาสู่กั๋น เหมือน ร.9 ป้อหลวง ร.9 เปิ้นว่าเนี่ย ได้ฮู้ได้หันก็ย้อนว่ามีภัยพิบัติเนี่ย กำสอนของเปิ้น ข้าวน้ำกำกิ๋นนี่มันของแต๊ วัตถุต่างๆ นั้นมันของบ่แต๊ บางคนก็ว่า จะได้บริหารเป๋นจะอี้ ถ้าว่ามันห่างแต๊ปานนี้ประเทศก็พัฒนาไปแล้ว หลายประเทศมันพัฒนาไป เถิงเวลามันบุบตี๋กั๋นว่าหื้อใส่แมสก็บ่ใส่ เป๋นอย่างนั้น แต่บ้านเฮามันบ่ได้เป๋นตึกเป๋นบ้านหยังอะ แต่ว่ามันฮักกั๋นแปงกั๋นอบอุ่นใจ๋อยู่ตวยกั๋นม่วน นี่เขาฮ้องว่าสมัคคะอัคคี หรือว่าสามัคคี มันเป๋นอย่างอี้ เหมือนตุ๊เจ้าใส่ผ้าเนี่ย นี่ใส่สีมรรคา ไปไหนได้หมด งานศพก็ไป งานแต่งก็ไป ต๋ายก็ไป เกิดก็ไป แต่ถ้าเป๋นสีแดงสีเหลืองมันจะผิดกั๋น <laughs> แต่สีมรรคาหรือว่าสามัคคีมันจะจุมกั๋น ฮอมกั๋น อยู่กั๋นได้ สีหยังก็จับมันก่อน หื้อมันอู้กั๋นได้ หื้อมันอยู่กั๋นได้ ต่างคนต่างทำหน้าตี้ อันนี้มันถึงจะเป๋นสีมรรคา มันถึงจะเป๋นความเจริญรุ่งเรือง สามัคคีเนี่ยมันมาจากกำว่าสมะกับอัคคี คือว่าดับไฟ บ้านไหนมีไฟอยู่นี่เปิ้นบ่หื้อประมาท ไม้ขีดไฟเป๋นใหญ่เหลือไม้ตังหลาย มันตึงเสี้ยงหลังเป๋นหลังก็เสี้ยงย้อนไฟน้อยเดียว งูตั๋วน้อยเดียวก็ตึงจับลาบได้ พระราชากษัตริย์ต๋นน้อยต๋นบ่ตันใหญ่เตี้ยจะไปประมาท ตุ๊เจ้าบวชวันเดียวบ่ดีประมาท เปิ้นว่ามันจะได้กำ เฮายังจ๋ำกำย่าแก้วได้อยู่ ย่าแก้วว่าตุ๊เจ้าเปิ้นบ่หื้อประมาทนะ เป๋นจาอี้ เปิ้นประพฤติปฏิบัติไป เฮาบ่ฮู้ตังไหน เป๋นจาอั้นนะ อันนี้เฮาจะบาปเอา เพราะฉะนั้นก็คือผู้ประมาท บ่ประมาท นี่ยังบ่เจื้อเตื้อ แต่ก็บ่ดีไปประมาท ไปลบหลู่กำสั่งกำสอนของพระเจ้า ของพระพุทธเจ้า อย่างโรคนี่ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็ว่าไว้มาแล้ว ตั้งแต่ 30 ปี๋ตี้แล้วว่าอีก 30 ปี๋เนี่ย หลวงพ่อฤๅษีลิงดำเปิ้นก็อู้ไว้แล้วว่า จะมีโรคระบาดตี้มนุษย์แป๋งขึ้น เปิ้นก็เตรียมบ้านเตรียมเมืองไว้ บ่หื้อเฮาประมาทลาสา สมัยนั้นบ่มีใผเจื้อ บางคนก็ว่าเปิ้นว่าไปตี้นั่น บางคนก็เป๋นจาอั้น แต่เฮาต้องมากึ๊ดว่าจะใด ในหลวง ร.9 เนี่ย เข้าไปฟังเปิ้นกำนี่ 7 ชั่วโมง นั่งบ่กระดุกกระดิก นั่งจะใด 7 ชั่วโมง นั่งฟังหลวงปู่นี่เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้หื้อฟัง นี่มันเป๋นเหตุ คนเก่าคนแก่เปิ้นเยียะมาหื้อลูกหื้อหลานบ้านเฮาเนี่ย ได้ฮักกั๋นอยู่กั๋นแปงกั๋นนี่ เฮาบ่ได้ลืมบุญลืมคุณ คุณป้อคุณแม่ ครูบาอาจ๋ารย์ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เจื้อเจ้าจาติกษัตริย์ เฮาบ่มีมา ก็จะอยู่มาเถิงเดี๋ยวนี้ได้ยาก อย่างกับราชวงศ์ภูคาของเฮาเนี่ย <coughs> ย้ายเวียงมาจากวรนคร พญาภูคาเนี่ยเกิดโรคเจเนี่ย โรคห่าเนี่ย กิ๋นน้ำไปก็ต๋าย กิ๋นข้าวก็ต๋าย อู้ก็ต๋าย ย้ายเวียงล่องน้ำน่านมา ย่างตังเวียงนี่ต๋ายนะ แมงนี่มันกิ๋นหมด สมัยพุทธกาลก็เหมือนกั๋น ตี้เปิ้นสวดรัตนสูตรในเมืองเวสาลีเนี่ย ก็เกิดพยาธิเนี่ย ในพระไตรปิฎกว่า ต้องหนีออกจากประตู๋เฮือนน่ะ เฮาว่า ปะโธ่ มันขนาดนั้นเลยนะ ก็มันอยู่จาอี้ มันบ่ต๋าย อย่างเมืองเวสาลีนี่มันเย็น ถ้าเฮาไปสมัยนี้ ดินดำมะเขือแก่นตะเพ่ตะเพ่ มันมีแต๊ อย่างในพระไตรปิฎกเปิ้นว่า มันบ่ใจ้ว่าว่าแต่นั้น มันมีเหตุมีก๋าน มันมีขั้นมีต๋อนมา มันพิสูจน์ได้ จาอี้ก็เหมือนกั๋น กำสอนพระเจ้า กำสอนครูบาอาจ๋ารย์ก็บ่ใจ้หื้อเจื้อ แต่ว่าบ่ดีประมาท หื้อเฮาลองฟัง ลองพิจารณาว่า ตี้พระเจ้าเปิ้นว่ามาถูกก่อ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นว่ามาถูกก่อ กำนี้เวียงเฮานี่เปิ้นก็แป๋งก่ะ พระธาตุแจ้แฮงเนี่ย เป๋นวัดเดียวตี้ว่าหันหน้าวิหารไปตะวันตก แล้วเอาโบสถ์หันไปตะวันออกอุดไว้หั้น เปิ้นมีเหตุผลอะหยัง แล้วเอาหน้าพระธาตุเจแฮงหันไปตังพระธาตุเขาน้อย พญานาคพระธาตุเจแฮงไปเถิงพระธาตุเขาน้อย พระธาตุเขาน้อยหันมาแล้วก็หันกลับไปตี้จ๊าง ว่าจ๊างก้ำ ก้ำเยียะไว้แหมกำ เปิ้นเสกเปิ้นว่าอะหยังไว้ ปกบ้านป้องเมืองจะได้ไว้ เนี่ย เฮาบ่มีใผฮู้ แต่ว่าบ่ดีประมาท เนี่ย ขอคนบ่าเก่าเปิ้นเยียะไว้ บ่มีใผฮู้ อย่างไปตี้พม่าเนี่ย ก็จะมีอุโมงค์ตังลุ่มเข้าบ่ได้ มีเบ็งสกัดไว้ อย่างปัวเนี่ย ฮ้องว่าพระธาตุเบ็งสกัดเนี่ย จะว่าล้ำก็บ่ล้ำ เอาไม้ไหลลงไปอี้มานึ่ง เอาพวก พวก พวก ฮ้องเบ็งสกัด คือว่าลมเนี่ยตี๋ไว้ อันนี้เป๋นอย่างอั้น เพราะฉะนั้นคนบ่าเก่าเนี่ยบ่ใจ้ว่าบ่หลวง แต่ว่าเปิ้นมีฮีตมีฮอยไว้ อันดำน้ำเนี่ยหื้อหันทราย หงายหน้าเนี่ยหื้อหันฟ้า เยียะอะหยังก็จ้างหื้อฮู้หื้อศึกษา หงายหน้าหื้อหันฟ้า จะพ่มน้ำลายขึ้นไปมันก็ตกลงมาใส่หน้าตั๋วเก่า เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า เหนือเวลาก็ยังมีเหตุผล เหนือฮักก็ยังมีต๋น เหนือความอับจ๋นก็ยังมีแนวทาง ถ้าฟ้ามีบ่ดีมัวแต่สงสัยฟ้า ถ้ามีเวลาหื้อเร่งรักษา มีฮักหื้อฮักต๋นกับผู้คน ถ้าอับจ๋นขะใจ๋หาแนวทาง ถ้าฟ้ามีบ่ดีไปสงสัย อันตี้เฮาบ่ฮู้บ่หัน เอาตี้ฮู้ตี้หันเดี๋ยวเนี่ย มีศีลมีธรรม คนในบ้านในจองก็เกิดความสงบร่มเย็น อันตี้เฮาบ่ฮู้ไปเล่าขวัญไปว่ากั๋นอยู่หั้น มันก็บ่เกิดประโยชน์ บ่มีใผฮู้แต๊ มันก็เถียงกั๋นเป๋นหมู่เป๋นฝักเป๋นฝ่ายบ่แล้วง่าย ดีละเอาแมงนี่มาอี้กิ๋นหมด ใผเถียงกั๋นใผจุ่มกั๋น ต๋าย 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 ปากนัก มันก็บ่เยียะหยังสักอย่าง มีใผดีสักคน ถ้ามันบ่หาข้อดี คนใดก็บ่ดีสักคนน่ะ ถ้าหาแต่ข้อเสีย เอาว่าเฮาเยียะหยังได้พ่อง เฮาทำหยังหื้ออี่ป้ออี่แม่เฮาได้พ่อง เฮาทำหยังหื้อบ้านหื้อเมืองเฮาได้พ่อง อันนี้สำคัญตี้สุด เพราะเวลามันเสี้ยง มันกิ๋นตึงตั๋วเก่าและทุกคน อย่างตี้เปิ้นว่า เวลามันเสี้ยง งั้นเฮากิ๋นมันตวย ในปี๋ใหม่ของเฮาก็จะเป๋นปี๋ตี้สดใส ตี้ผ่องใส เพราะว่าเฮาบ่หลงของเก่า แล้วเฮาก็บ่เมาของใหม่ นี่เป๋นหัวใจ๋ของก๋านพัฒนา หรือก๋านเจริญก้าวหน้าต่อไป บางคนก็ไปหลงของเก่า อันใดตี้แล้วมาแล้วก็ยังไปกึ๊ดไปว่าอยู่หั้น มันทำอะหยังบ่ได้แล้ว บางคนก็ไปเมาของใหม่ อันใดมันเป๋นของใหม่ ของเกินเนื้อเกินตั๋ว ก็ไปโละไปหาไปเอา ลืมปัจจุบัน เนาะ สามีก็อยู่ไหนบ่ฮู้ จะไปโละหามันเตื้อ เอา เดี๋ยวนี้เอาปี้เอาน้อง เอาก๊าเอาขายหื้อมันฮั่งมันมี จะมีบ่มีก็อยู่ได้หมด นี่ อันตุ๊เจ้าก็จะไปหยังหยัง ตุ๊เจ้าบ่ได้จะสึก ตุ๊เจ้าบ่ได้จะสึก โอ้ มันเขียมไปสวดสู แล้วมันบ่มีใผ ก็หื้อเป๋นตุ๊เจ้าอยู่นี่เต๊อะ ก็บ่ใจ้ว่าใค่มี ใค่มีลูกมีหลาน ใค่มี แต่ว่ามันนักละ แต่ว่าคนตี้จะอดจะอยู่ มันก็ยาก ญาติโยมก็บ่ใจ้ว่าม่วนนะ เป๋นตุ๊เจ้าก็บ่ใจ้ว่า อ๋อ อยู่ไป จะนั่งกิ๋นหลับไป เป๋นตุ๊เจ้าไป มันบ่ใจ้ สบายอย่างตุ๊ มันบ่มี อันก็โกนหัวมาอยู่พอโล เอาหื้อมันได้ 10 20 สา แล้วค่อยมาว่าว่ามันสบายอย่างตุ๊เนาะ ปู้นั้นเนาะ <laughs> นี่ก็มีโอกาสได้มาว่ากั๋นเนาะ วันนี้มีแหนี่เล่นได้ว่าได้ โม้ได้ เมินนานจะได้มาหาป้อแม่ปี้น้องอาวอา เพราะฉะนั้นย้อนกลับมา กุศลเนี่ยเกิดขึ้นแล้วยัง กับป้อแม่ปี้น้อง กับปู่ย่าตายาย ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตังหลาย ตี้ยามเฮาจะเอาไปหื้อหน้าแต้น เพราะว่าเยียะหยังบ่ได้ละ กำว่าศพก็มีกับ ศอศาลากับพอพาน ก็จะมีกับศพกับพระเจ้านั่งมองหน้ากั๋นนั่นน่ะ เออ พระเจ้าก็บ่ปาก น้าแต้มก็บ่ปาก เออ ถ้าน้าแต้มปากก็อิดอยู่ ตุ๊เจ้าก็จะไปก่อนละ ก็บ่ปากกั๋น หันนะกั๋นนะ หันกำว่า อวสสัง มยามริตัพพัง อันเฮาก็จะต๋ายเป๋นแต๊ โชเฟอร์ตึงวันนี้ขับรถ 200 300 เอ้า ผ่านโค้งลักลายมาได้ ก็ต้องเป๋นพระรอด นี่พระรอดนะนี่ จับเวลาออกจากวัดตี 3 เนี่ย เฮาตั้งเวลาไว้เนาะ อาจ๋ารย์โต้ง บอกรองผู้ว่า รองผู้ว่ารออยู่ตี้พิจิตร ยังจะบอกเปิ้นว่าจะเถิงพิจิตรละ ตั้งเวลาไว้เนาะ ตี 3 เออ ตี 3 ไปเถิงปู๊น 6 โมง เอ้ย 6 โมงตื่นมา ปั๊ดโธ่ เถิงจังหวัดพิษณุโลก ปั๊ดโธ่ อาจ๋ารย์ เอาตึงโปนลักลายมาแล้วนี่ มันขับจะได้ 3 ชั่วโมงเถิงพิษณุโลก เออ เปิ้นว่าพระรอด มันเป๋นจะอี้ รอดลักลายเฮาไง รอดโก้ง ก็จะมาเล่างานกัน เฮีย มันขับจะได้ ไอ้ปี้เขาถามกำเต๊อะ มัน 3 ชั่วโมงขับยังไง ผมก็เหยียบมาเรื่อยๆ กะ อ้าว ลืมต๋ากำก็ 200 ไป 200 ไป โอ้ มึงอย่าบ่กั๋วรถลูกกั๋วตุ๊เจ้าต๋ายลอง ดับอนาถไอ้เนี่ย เจ้าอาวาสวัดป่าเขาวัง เจ้าอาวาสวัดป่าเขาวัง เจ้าอาวาสวัดพุทธานุภาพ เจ้าอาวาสตึงนั้นอยู่หั้น ต๋ายก็ต๋ายหมู่ นี่มันเป๋นมรณานุสติอย่างนึ่งว่า เฮานี่จะไปบ่าใดบ่ฮู้ มันบ่ใจ้ว่าคนเฒ่าไปตังหน้า คนหล้ามาตังหลัง เปิ้นว่าบ่ดีไปแจ้งคนเฒ่า บ่ดีไปเล่าคนตังหลัง มันไปเต้ากั๋น เฮามาหันจี้ก็คือว่า อวัสสัง มยามริตัพพัง อันเฮานี่จะต๋ายเป๋นแท้ มริตัพพังนี่ มรณะ มาจากกำว่ามละ มละนี่แปลว่าต๋ายนะ เพราะฉะนั้นเปิ้นสอนเฮาว่า ยามเฮาปากได้ไปได้นี่ ไปหากั๋นเหีย อยู่ตวยกั๋นเหีย อู้กั๋นเหีย วันพูกมันอาจจะบ่ได้ว่ากั๋นแล้วนะ เนี่ย เนาะ วันนี้ตุ๊เจ้ามาว่า อี้วันพูกเขาไปว่าตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าบ่ฮู้คิง ไปละ ไปละ เป๋นไปได้นะ หายใจ๋เข้ามาหายใจ๋ออก หายใจ๋ออกมาหายใจ๋เข้า มันไปได้ รถก็จนตุ๊เจ้าได้ แต่มันน้อยบ่ได้ เพราะว่าขี้เหล้ามันล้ำละ ต๋อนตี 5 บ่ค่อยมี ในถนนก็เหลือกับตุ๊เจ้ากับผีบ้าเตียวเดี๋ยวนี้ บ่มีใผเตียวถนนละ มีก็เอาหยังมานี่ พ้นนี่หยังมานี่น้อยไปละเนาะ มีรถเครื่อง มีหยังหมดละ เหลือกับตุ๊เจ้ากับผีบ้าเตียวถนนเนี่ย เหลือเต้าอั้นละนะ ก็ความปลอดภัยก็จะนักหน้อย กิ๋นข้าวก็คาบเดียว บ่ได้กิ๋นหลายก็จะป๊นรอด ป๊นรอดโรคอันไขมันความดันเบาหวานหน้อยนึ่ง เอาหันละ ถ้ากิ๋นหลาย ถ้ากิ๋นหลาย กิ๋นนัก ฮู้หมดแต่อดบ่ได้อีก จะมาละ เบาหวานความดันเป๋นมาหมดละ วูบ อยู่บ่ได้ก็วูบ นี่ อันนี้ก็ มันก็เป๋นมาแล้ว พักผ่อนบ่เพียงพอ กิ๋นข้าวบ่ปอ กิ๋นบ่ได้ นอนบ่หลับ นี่มันก็จะมีโรคภัยติดตวยมา เพราะฉะนั้นมันอยู่ใก้เฮา ตั้งแต่ว่าหายใจ๋เข้าบ่หายใจ๋ออก หายใจ๋ออกบ่หายใจ๋เข้า เต้าอั้นนะ นะ นี่ก็ได้มาเล่าสู่กั๋นฟังว่า ยามตี้มีชีวิตอยู่นี่ คะแนนเฮามาหันกั๋น อู้กั๋น ว่ากั๋นเหีย ฮักกั๋น แปงกั๋นเหีย ยามตี้เจ็บป่วยไปแล้ว ก็จะบ่ฮู้คิงแล้ว นี่มันก็จะยาก เหมือนตี้ไปนิมนต์วันนั้น ว่าน้าแต้มบ่ฮู้คิงแล้ว นิมนต์ไปกำเต๊อะ หลวงป้อเจ้าว่า มานิมนต์หยังต๋อนบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว ต๋อนฮู้เรื่องฮู้ราวจะได้บ่ฮ้องไปตานไปกิ๋น แต่เปิ้นก็ว่าแซวไปน่ะ หื้อธรรมะเฮาอะ จะได้บ่า ต๋อนตี้เปิ้นอยู่บ่ไปก็ว่าไปละครับ เปิ้นก็ไปวัดเฮาแล้ว ไปก่อนหันหน้าเปิ้นอยู่ก่อนจะไปเนี่ย อี้เนาะ นะ ไปเถิงก็เปิ้นบ่ฮู้คิงแล้ว บ่ฮู้เรื่องแล้ว แต่ว่ามันจะมีหั้นอย่างว่า แม้แต่คนตี้เป๋นอัมพฤกษ์เนี่ย เขาก็วิจัยมาแล้วว่า ยังฮู้คิง แต่ว่าปากบ่ได้หยังบ่ได้ แต่ยังมีจิตใจ๋ ยังฮู้ว่าใผผ่อบ่ผ่อ ลูกหลานคนใดฮักบ่ฮัก อย่างด็อกเตอร์นั่นเป๋นอัมพาตไป 2 ปี๋ จ๋ำได้หมด ฮู้ได้หมด แผปัดแผปัว แต่ว่าปากบ่ได้ บ่ได้ อย่างน้าแต้มนี่ ไปนี่แบบ ดิ้นบ่ได้ละ ความดันตืด ตืด เออ บ่ได้หยังแล้วเนาะ แต่เมื่อเฮาแผ่เมตต๋าอีก ความดันปุ้งขึ้น 200 เอาหยังละ เอาหยังละ อาราธนาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณป้อคุณแม่ ปู่หมวก ย่าตุน บัดนี้หื้อเกิดเคิงอย่างเน้อ ก็ยากได้แต่อันน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็บ่ดีประมาท บ่ดีไปรอหื้อตุ๊เจ้าไปหาต๋อนนั้น หื้อปะพระปะเจ้าเหีย ยามว่าได้เนี่ย หันก่อ ถ้าว่าบ่ได้ละ เบาะแบะ เบาะแบะ บ่ได้ละ แต่บ่มีใผจ้วยได้ละ เพราะฉะนั้นคนตี้จะจ้วย จะดูแลตั๋วเฮาได้นักตี้สุด ก็คือตั๋วเก่า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ เนี่ย บ่มีใผจะมาจ้วยพญานาค พระอันนั้นพระอันนี้ จะมาจ้วยเฮาต๋อนนั้นบ่มี มีอยู่สองคน มาจ้วยยามตี้เฮาจะออกถอดจิตไปเนี่ย มีอยู่สองคน ต๋อนตี้เฮาอยู่นี่ ก็เงินทองเต้าใดก็ก๋องไว้ตี้โรงพยาบาลนั่นน่ะ ใจ๊ครั้งสุดท้ายก็ ยาเหีย หีบเหีย ลูกหลานมีเต้าใดก็ไปส่งเฮาตี้เต๋าเหีย นั่น มันก็บ่กระโดดลงอะ อีนี่ก็บ่ตวยไปอะ เหลือแต่ต๋นบุญกับต๋นบาป เปิ้นจะหาบเฮาไป บ่ใจ้เฮาหลับต๋าเฮากะ หลับต๋าต๋อนเนี้ย เมื่อกี้ไปด่าอย่างนั้นนะ เมื่อกี้แจ้งอยู่ในใจ๋เฮาเนี่ย เออ เมื่อกี้เขาด่ากั๋น เขาว่ากั๋น เขาเล่ากั๋น เฮ้ย นี่หลับต๋า บ่ใจ้ว่าหลับหื้อต๋ามันลึง หื้อหูมันบอด ต๋าบอดหูลึงเนาะ แต่ว่าหลับแล้วหันหัวใจ๋เฮา หันความฮู้สึกเฮา ตี้ด่ากั๋นไว้กี่ปี๋แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม ฮักกั๋นไว้กี่ปี๋ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังกึ๊ดเถิงคุณป้อคุณแม่เหมือนเดิม ยังกึ๊ดหาคนฮักเหมือนเดิม ห่างกั๋นไปขนาดใดก็ได้ ก็ยังอาลัยคนฮักอยู่ อันนี้หื้อเฮามาหันว่า เมื่อเฮาบ่ได้พิจารณาหรือว่าเยียะหื้อใจ๋เฮาพร้อมตี้จะเกิดความดับความต๋ายเนี่ย ต๋นบุญกับต๋นบาปเปิ้นจะหาบเฮาไป แต่รถจนต๋ายก็ มันก็บ่ได้แปลว่าต๋ายบ่ดี แต่ถ้าเฮาทำคุณงามความดีละ เดี๋ยวนี้เฮาจะตื่นมาทำกับเฮ้อ อยู่หลักหลายแดก็ได้ บ่เป๋นหยัง บ่ข้าม ตุ๊เจ้าก็บ่จะข้ามเตื้อ ปะหลักหลายก็เรียบร้อยเหมือนกั๋นนั่นน่ะ แต่มันบ่มีความอาลัย บ่มีความ เดือดร้อนว่าเฮาจะต้องห่วงหาใผ แต่ต๋อนตี้เฮาป่วยมันก็บ่มีใผห่วงหาเฮาเหมือนกั๋นเนาะ ต๋ายไปแล้ว ตุ๊เจ้ายังก็ไปเผา <laughs> มันก็เป๋นจาอั้น มันก็ไปง่าย อยู่ง่าย ไปง่าย มันก็เป๋นอี้ มันก็บ่มีเงินมีคำหยังอะ แต่ว่าก็จะมีความสุขก๋ายสุขใจ๋อย่างอี้นะ ตุ๊เจ้าก็ทำหน้าตี้